เก้าเพชรแรก ไป โคตรเท่ สวัสดีวัยรุ่นเมกาทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมอีกแล้วนะฮะ Tbom Channel นะครับ วันนี้เกม Free Fire นะ วันนี้ Free Fire อัปเดตกิจกรรมใหม่อีกแล้วนะครับ ก็ ทีมนักสำรวจชายนะครับ ก็มาแล้วนะครับเอเลนนะครับ ก็ ผ่าพิภพไททันนะครับเนาะมาเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าเป็นตู้สุ่ม แปดทีนะครับ โอเคนะครับผมก็รับของรางวัลก่อนแล้วกันนะครับ เพจ ที เอช เพจขายรหัสเกมที่ไม่โกงไม่เกรียน ผมแนะนำจากประสบการณ์ ขาย ไอ ดี เกม Free Fire และรับซื้อราคาร้อน ใครงบไม่ถึงก็สามารถผ่อนซื้อได้ ต้องเพจนี้เลย ลิงก์ใต้คลิปเลยจ้า
สวัสดีค่ะวันนี้เราสองคนก็จะบอกเกี่ยวกับเว็บเกมโซนไทยเว็บนี้นะคะ
สวัสดีค่ะ
ว่ามีอะไรบ้างหนึ่งนะคะ ก็จะมี ไอ ดี เกม
ตรงนี้เลยค่ะ
มีบัตรเติมเกม
ตรงนี้
มีสินค้า ไอ ที
ตรงนี้ค่ะ
มีระบบชำระเงินง่ายๆ ระบบอัตโนมัติ สาม ช่องทาง
ตรงนี้ ตรงนี้
และที่สำคัญยังมีระบบสุ่มรางวัลบัตรเติมเกมมูลค่าสูงสุด หนึ่งพัน บาทด้วยนะ
ตรงนี้เลยค่ะ
อย่าลืมมาใช้บริการกันด้วยนะคะ
อย่าลืมมาใช้บริการกันด้วย บ๊ายบาย
เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ไปที่ Lucky Royale นะครับ นี่เลยนะครับ โอ้โห นะครับ ตามนี้นะครับชุด มีเสื้อ มีกางเกงนะครับ รองเท้า แล้วก็ทรงผมนะฮะ เอเลนนะครับ บอกเลยว่าเป็นชุดที่แรนะครับผม นะฮะ โอ้ มี โอ้โห นี่เราน่ากลัวเกินนะครับ อันเนี้ยเนาะ แล้วก็มีบอร์ดด้วยนะครับ โอเคนะฮะ แล้วก็มีนี่นะครับ คอปบ้าเนาะ โอเคให้เราติ๊กสองอย่างออกนะครับ โอเค จะทำการติ๊กนะฮะ เอากระเป๋าออก นี่โคโนออกละ เรียบร้อย สองครั้งไป ครั้งแรกเก้าเพชรนะครับ หมดตู้น่าจะประมาณ สองพันสี่ร้อย นะครับ เก้า สี่สิบเก้า เก้าสิบเก้า ร้อยเก้าสิบเก้า สองเก้าเก้า สามเก้าเก้า ห้าเก้าเก้า เจ็ดเก้าเก้า นะครับ โอเค มา เก้าเพชรแรก ไป ราชาหล่อเท่หรือเปล่า โอเค สี่สิบเก้า เพชร หมดตู้อีกหรือไม่ หมดตู้อีก โอ้โห ผมว่าหมดตู้อีกแล้วนะครับทุกคน ไปครับ เก้าสิบเก้า เพชร เออ มันน่าอย่างนี้ มันน่าอย่างนี้ ร้อยเก้าสิบเก้า เอเลนมาลุ นั่นไง นะครับ สองร้อยเก้าสิบเก้า ไปครับ เอ้ย โอ้ย นึกว่าได้ปะโถทุกคน ขอเถอะ ไม่ต้องหมดตู้ได้ไหม ไป โอ้โหว่าแล้วเจียวห้าเก้าเก้าไม่ต้องหมดตู้นะสาธุเปี้ยง โอ้โหหมดตู้อีกแล้วทุกคนเอ้ยนะครับอ่ะเจ็ดเก้าเก้า อืมก็เท่ นี่คือถ้ามันไม่แลนี่ผมไม่จัดนะครับทุกคน <laughs> ไปเลยนะครับมา ได้ทั้งผู้หญิงได้ทั้งผู้ชายแล้วนะครับทุบทั้งหมดเลยนะครับ ทุบทุบโลกทุบอะไรหมดแล้วตอนนี้นะครับ คือเอาหมดเลยนะครับ มาไปที่แต่งตัวนะครับ ไททัน โอเคนะครับ ตามนี้นะครับแล้วก็หน้าใหม่โอ้โห โคตรน่ากลัวเลยนะครับ อันนี้เท่กว่าอีกนะครับนะ ทรงผมตามนี้นะครับ ปิดปากด้วย โอ้โหโคตรเท่เลยนะครับ โอ้โหทุกคน จ้าบไหมจ้าบไหมเอ้ยเดี๋ยวเราไปสูบแซดโลกกันนิดนึง นะ ได้ปะ ไม่เล่น ไปละ <laughs> สูบแซดโลกอะไรนะดีปะเฮ้ยตีโลกเหลวเฉยเลย อาจารย์เราหัวทุกคนดูดิเดี๋ยวนี้โอ้เต็มว่ะ สุ่มไปอันนี้เฉยๆอะว่า ขอเป็นทีมได้ไหมอะเออเต็มสละนะครับ ไม่เป็นไรเราต้องเปิดเลขทีมอ่ะทุกคน ห้าสองเจ็ดหกเก้าห้าห้านะครับ ห้าสองเจ็ดหกเก้าห้าห้านะครับอ่ะ แล้วก็สุ่มเข้าไปนะครับ ในทีมที่อยู่โอ้โหจบละนะครับตามนี้นะครับก็ ชุดเท่มากๆนะครับก็สวยสดหมดจดนะครับผมนะได้ยินเสียงไก่ขันขออภัยด้วยนะครับนะเดี๋ยวเปิดเลขทีมไว้นะครับ เดี๋ยวดูว่ามีคนเข้ามาไหมนะครับ โอเคนะเดี๋ยวดูนะเดี๋ยวดูนะ ก็เท่เหมือนกันนะสำหรับชุดนะครับ สวยมากๆนะฮะ โคตรจ้าบเลยนะครับ โคตรเท่จริงๆรอแค่ท่าทางนะครับเดี๋ยวท่าทางมาก็บอกเลยว่าอลังการ ผมว่าอลังการแน่นอนนะครับแต่ตอนนี้ยังไม่มานะครับก็รอไปก่อนเนาะเออนะครับรอไปก่อนนะครับก็ เดี๋ยวมายังไงก็จะอัปเดตให้นะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับชุดเอเรนมารุนะครับ โคตรจ้าบจริงๆนะครับใครไม่จัดรีบจัดนะครับเพราะว่ามันเป็นของแรนะครับ อืมมันเป็นของแรนะครับเนี่ย ตัวเนี้ยมันเป็นของแรนะครับ มันเป็นของแรเด้อนะครับตามนี้เลยนะครับโคตรเท่นะครับแล้วก็ กิจกรรมอ่ะลืมบอกมันมีเวลาถึงสิ้นเดือนนะครับไม่ต้องรีบก็ได้แต่ถ้า มีเพชรเยอะก็จัดเลยนะครับผมอ่ะหมดตู้ทุกครั้งนะครับ กิจกรรมพวกเนี้ย ไม่เคยได้แบบว่า ดึกครั้งกับเขาบ้างเลยนะครับโอ้โหนะครับตามนี้เลยนะครับทุกคนนะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับกิจกรรมนะครับอันอื่นๆก็ไม่มีแล้วนะครับเนาะวันนี้ก็มีกิจกรรมเดียวนะฮะ Lucky Royale นะครับเก้าเพชรกับชุดเอเลนมารุไททันนั่นเองนะครับตามนี้นะครับก็ สวยๆหล่อๆเท่ๆกันไปเลยนะครับก็ถ้าเราแต่งตัวใหม่นะครับก็แนะนำว่า ใส่ทรงผมอื่นนะฮะนี่ทรงผมนี้เท่กว่าเยอะนะครับแล้วก็ กางเกงนะฮะก็แนะนำให้เปลี่ยนนะครับไม่จำเป็นต้องใส่กางเกงเขานะครับแต่มันก็ อยู่ที่ทุกคนด้วยนะครับว่าให้มันเข้านะครับเฮ้ยอันนี้ก็เข้าแล้วเนี่ย <laughs> ไอ้หนุ่มไทยบ้านนะครับ ก็เท่เหมือนกันนะครับทุกคนนะครับก็ลองดูแล้วแต่สไตล์ของตัวเองนะครับประมาณนี้นะครับก็สวยสดบทจดนะครับถามว่าน่ารักไหมสวยไหมก็สวยดีนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้นะครับมีประมาณนี้นะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยแล้วกันนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและโชคดีมีชัยโชคชัยมีวัวทุกๆคนนะครับก็ขอให้สุ่มกันเก้าเพชรก็ออกเลยเนาะนะครับตามนั้นนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากๆครับบ๊ายบายและโชคดีนะครับ สองพันสี่ร้อย กว่าเพชรนะครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ